ครับปอกทุเรียน EP 2นะครับปอกทุเรียนกินเอง หลังจากที่ EP แรกไปแล้วครับไปดูได้จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ไปดูได้จากตรงนี้ EP แรก EP 2ครับนี่เราจะแกะอันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไร หมอนทอง หมอนทองลูกเล็กครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะผ่าตามร่องของพูกันก่อน นะครับ นี่ จะผ่าตามร่องของพู มาไม่รอช้าครับลงมือกันเลย ไม่รู้จะโดนลูกทุเรียนหรือเปล่าไม่รู้จะโดนพูมันหรือเปล่า เราจะเอากันไปเป็นร่องๆครับ ตรงนี้ร่องมันอยู่ไหนนี่หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ ดูครับ ก็อันนี้หนึ่งร่องนี่ สายเข้าไปเลย อันนี้อีกหนึ่งร่อง ตรงนี้อีกหนึ่งร่อง โอ้มีหลายพูเลยครับ ไม่รู้จะโดนลูกมันหรือเปล่า นี่หนึ่งร่อง โดนก็ไม่เป็นไรครับเรา ปอกกินเอง เราไม่ได้ปอกขาย เดี๋ยวจะเอาพูนี้ออกก่อน ปอกทุเรียนกินเองมันก็ไม่ได้ยากครับ จริงซื้อกินซื้อปอกแบบปอกมาแล้วจะง่ายกว่านะ แต่อยากปอกเองมากกว่า จะเอาพูนี้ออกก่อนนะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่พูนี้ก่อน นี่ แล้วเราก็จะผ่ากลางตรงนี้เพื่อจะ แหวกมันออกมา ยังไม่ค่อยสุกเลย ยังติดเปลือกอยู่เลยครับ ลูกที่หนึ่งโอ้คูงามขนาดเหรอ มาคูที่สอง กลางพูแบบนี้ครับแล้วก็ แบะมันออกเลยมันก็โดนทุเรียนนิดหน่อยนะ ยังไม่สุกครับ ยังติดเปลือกอยู่เลย
ซุป เดี๋ยวได้ฟัง
แล้วกล้องอย่าเพิ่งกินนะครับฟังกินเถอะ เต็มกล้องก่อน มา ดูต่อไป ลูกนี้ยังไม่สุกนะครับ กลางภูเหมือนเดิมครับเพื่อเราจะแหวกมันออกมายังไม่ถึง แต่ภูมันสวยมากครับ มาต่อไป นี่ขนาดลูกเล็กนะครับเนี่ยโอ้ นี่ครับแยกเป็นภูเป็นภูไว้แล้ว โอ้นี่ไปโดนกลางลูกเลยเว้ย มากลางภู ดูกัน ปอกทุเรียนกินเองนะ อาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่ โอ้โห แน่นมาก
นี่มาสู้กับเสียดายนะ
นี่ มาต่อครับ พูสุดท้าย แบกกลางเข้าไป โอ้โดนนิดนึง แหวกมันออกมา โอ้
เสียดายขนาดเลยอ่ะ
โห เป็นเล่นด้วยเหรอ ดูเปลือกบางมากครับ นี่ มาเป็นไงกันบ้างครับสำหรับทุเรียน ปอกกินเองครับ ใครไม่เคยปอกทุเรียนดูคลิปนี้ อาจจะปอกกินเองได้นะครับ ไปกันก่อนครับ เดี๋ยวไปดูว่าคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรจะมาสาธิตอะไรอะไรจะพังพินาศกันต่อไปวันนี้ไปแล้วครับไปกินทุเรียนก่อนบ๊ายบาย